ปลูกบักแตงน้อยเด้อจ้าเด้อบัดนี้ต่อ บักแตงน้อยพี่น้องรุ่นนี้จ้าเห็นบ่ เฮ็ดขายถุงละห้าบาทนี่เนาะคือสิขายดี สีเป็นตาแซ่บพี่น้องสีชมพูย่างคักบ่ข้างในเขาเจ้าใส่อันนี้เนาะ ใส่บ่ให้มันเป็นแมง พี่น้องเอ้ย ก็เลยโดนพักไปเนาะบัดลมมาปิวเบิด อย่าใจเย็นจ้าใจเย็น ปลูกผักแล้วก่อนจะตกเด้อฝนเอ้ย ที่โตนข่อยแน่ข่อยแห้งหนาว ปลูกบักแตงก่อนบักแตงหน่อยก่อนจ้า แตงหน่อยกินกับป่นพี่น้องเอ้ย จ้าบักแตงน้อยกินกับป่นนะจ้า ถุงหนึ่งกับบ่หลายเนาะ ถุงหนึ่งได้สี่แถว ซองหนึ่ง ประมาณ ต้องใส่สองถุง สองซองจ้าสองซอง สีชมพูพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ละ วิธีอัน ชีวิตคนเมืองนอกพี่น้องก็แตกต่างกัน แต่ละคนก็ คือว่านั่นล่ะเนาะอยู่อัน ต่างคนต่างเฮ็ดแนวของมาเฮ็ดล่ะพี่น้อง มาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ มันบังคับกันบ่ได้พี่น้อง อืม บังคับกันบ่ได้ดอกจ้า เฮามาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิว่าหยังให้เฮาก็สร้างบ่ต้องไปสนใจพี่น้อง เป็นคนสวนนี่ล่ะข้อยนะ ยามข้อยเป็นนั่น ยามอยากเป็นนั่นมาดามก็เป็นอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ยามไปเที่ยวกับแฟนก็เป็นอยู่มาดามจ้า ยามอยู่บ้านก็ปลูกผักปลูกมีก็เป็นชาวสวนพี่น้อง เป็นได้หลายแบบเด้พี่น้องข้อยนะ เป็นหยังก็เป็นโลดพี่น้องว่าแต่บ่ต้องเฮ็ดให้คนอื่นลำบากก็พอลำบากใจนำเฮาก็พอเนาะ อีกเม็ดหนึ่งก่อนจ้า เอาผสมกัน โอเค อืม ดินปกได้เลยจ้าบัดนี้ ปลูกเลย ดินก็ซื้อมาเป็นกระสอบหลาย เป็นรถสิบล้อเลยล่ะพี่น้อง เพราะว่าแฟนเพิ่นก็ซื้อมาไว้ค่ะ เวลาไปปลูกดอกกุหลาบหรือปลูกอีหยังเขาเจ้าก็ให้เฮ็ดสวนให้จั่งซี้ก็เอาไป อันนั้นนำปลูกต้นไม้นำนะจ๊ะ ทางนี้ก็เลยได้โอกาสปลูกผักพร้อมแล้ว เรียบร้อยแล้วจ้ะเด้อตัวนี้ จ้ะเฮ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วก็เตรียมรดน้ำซั่นแหละ เตรียมรดน้ำแล้วก็สิ ต้องเอาไว้ในบ้านเด้จ้าได้ปลูกแล้วเนี่ยไว้ในบ้านเด้ เพราะว่ามันหนาวเอาไว้นอกบ้านบ่ได้เด้จ้า ก็สิไปไว้ไว้อีกบ้านหลังหนึ่ง ที่ บ้านที่มีให้พนักงานเช่าอยู่นะจ้ามันสิมีห้องว่างอยู่ แล้วก็เอาไปใส่ไว้เลย ก็สิเอาไปไว้หั่นละจ้าประมาณสองเดือนพุ่น แตงกวา เล็ก สิบสี่ มื้อนี้ที่สิบสี่พี่น้อง ใกล้เลขสิออกแล้วจ้า <laughs> ปลูกผักก็บ่ลืมเลข โอเค เดี๋ยวถ่ายเบิ่งใหม่เด้อจ้า ปลูกคะน้าต่อได้ค่ะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อปลูกผักต่อจ้า ปลูกคะน้าปลูก ฝนสิตกห้ามก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใส่ละ ว่างวันนี้ไอ้ใส่หายไปใส่ละ นี่ กะหล่ำปีจ้า ปีกายนี่บ่ได้กินพี่น้องข่อยปลูกซ่า มันเข้าหน้าหนาวก่อน สาวพึ่งก็เลยบ่ได้กินกับข้าวปุ้นเลย ปกติกินกับข้าวปุ้นพี่น้องแซ่บๆเนาะ แซ่บเบิดเลยนี่อัน เอาลวกกินกับป่นก็แซ่บพี่น้องกะหล่ำ จั่งซี้ล่ะอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ย โอ้คือมืดมาแท้น้อฝนสิตกห้ำข่อยละพี่น้อง อย่าเด้อข่อยใกล้สิแล้วอะไรเพิ่งตกห้ำข่อยเด้อ ปลูกกะหล่ำก่อนจ้า ปีกายโอ้บ่ได้กินเฮ็ดเมื่อยจ้า บักพริกก็ปลูก เพราะว่าอั่น เพาะเมล็ดมันช้าเกินไป เพาะเดือนเมษาพฤษภาปกติเขาเอาลงดินแล้วก็ของเราแต่เพาะปีกายนี่ ก็เลยบ่ได้กิน ปีนี้ ก็คิดถือว่ายังอยากช้าเติบอยู่ปกติต้องเฮ็ดอั่น ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนมีนาแล้วจ้าเพาะเมล็ดนี่ ซั่วลงดินได้เนาะเดือนพฤษภาสิบห้าสิบหกพฤษภากะ ให้มันใหญ่เต็มที่เราก็ได้เอาลงได้หลายขั้นตอนพี่น้อง บ่คืออยู่เมืองไทยเราจ้า อยู่เมืองไทยเราไปตลาดแล้วก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่นี่ก็ไปตลาดได้อยู่มันหัน มันบ่ได้อั่น มันบ่ได้กินแซ่บคืออั่นอาหารบ้านเราเดะนี่ ผักบ้านเรานี่แหละมันแซ่บ ไปซื้อเขาก็จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยกินได้อยู่ แพงพร้อมเด้อล่ะ ปลูกกินเองไร้สารพิษนี่ แซ่บกว่า อืม ได้กินพร้อมได้ขายพร้อมนี่แซ่บกว่าพี่น้องเอ้ยใครก็ไปซื้อเขา ถึงมันสิอั่น เมื่อยก็ เวลามันออกผลเนาะก็เซาเมื่อยพี่น้อง ได้อั่นได้กินแล้วมันก็เซาเมื่อย ข้อยใส่ก็หม้องผิดหม้องถูกพี่น้องเอ้ยข้อยลายตาแล้วล่ะ เฮ็ดหลายกระถางแล้วมื้อนี้ลายตา ฝนก็สิตกห่ำข้อย อืมเอาส่ำนี่ล่ะซะก่อน ปลูกกันถาดเดียวนี่ล่ะจ้า โอเคแล้วล่ะส่วนมากตัวนี้สิปลูกกินจ้าบ่ได้เอาขายดอก นอกจากคนอื่นเขาเจ้าอยากจั่งสิ อั่นแบ่งขายเขาเจ้า ส่วนมากสิขายพวกไอ้ ผักอีตู่ไปซั้น ใบแมงลักเนาะจ้ากับผัก อั่นใบกะเพรา แล้วก็ไอ้ ใบกะเพราใบอั่นต้นคะน้าไปซั้นนะ ผักกาดหินไปซั้นจ้า ผักกาดหินจักหน่อยก็เอาลงได้ล่ะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมันสาวบึ้งก็สิปลูกผักกาดหินให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าผักกาดหินนี่แปลกมันบ่มันบ่อั่น มันบ่ย้านความหนาวแหมจ้ายามเว้าก็สิบ่ได้เบิ่งกล้องเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เฮ็ดงานไปนำจ้า คันคาแต่แนมกล้องก็สิ มันก็สิบ่ได้ปลูกผักเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แม่นบ่ ปลูกผักไว้นำคุยกับพี่น้องไปนำ ข่อยจั่งสิแล้วเร็วพี่น้อง มีหมู่คุยนะ เว้าผู้เดียวอยู่นี่ล่ะข่อยนะ บ้านข้างๆเขาเจ้าสิว่าข่อยเป็นบ้า เพราะว่าเขาเจ้าบ่ฮู้เด้ว่า ถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้อง เขาเจ้าสิว่าอีนี่มันเว้าอีหยังผู้เดียวมันว่ามุมๆอยู่สิว่าเด้เนาะ คนข้างบ้านกะ อันนี้บ้านแบบเป็นหลังไผหลังมัน มาต่อกันเลยจ้าพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายจ้าปลูกเรียบร้อยแล้วกะรดน้ำจ้า รดน้ำแล้วก็สิเอา ไปไว้อีกบ้านหลังหนึ่ง พุ่นละจ้าค่ะมันออก ค่ะมันเกิดแล้วสิถ่ายเบิ่งอีกรอบสองนะคะ สามโมงแลงแล้วพี่น้องโชคดีฝนบ่ตกห้ามข่อยแล้วแล้ว รดน้ำกันเลยจ้า รดน้ำมาเปียกที่ดีเลยจ้า น้ำก็ต้องไปเอาอยู่ในบ้านจ้าเพราะว่าน้ำสางก็มีอยู่อยู่นี่แต่ว่าหันเอาบ่ได้ทั้งนอกมันน้ำมันยังเย็นอยู่จ้าเดี๋ยวผักเข้าสิตายเนาะ อันนี้เอามาแต่ในบ้านน้ำอุ่นๆจ้า โอ้ยบัวตัวนี้บ่ดีเลยพี่น้องเปลี่ยน บัวตัวน้อยบ่ดีมันไหลโจกๆเลยมา มันเฮ็ดให้อัน กระถางผักเข้าบ่ดีเนาะมันสิเป็นห้อย เม็ดผักเข้ามันสิขึ้นมาไหม มานี่เด้อจ้าเด้อ หลายขั้นตอนพี่น้องตัวสิได้กินผักก็ได้ โซ เรียบร้อยแล้วจ้า แดดมาพอดี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามสิบสามอันเพิ่นอย่างว่า สิบสามถาดพี่น้อง หลายแห้งเด้อค่ะเดี๋ยวมันเกิดขึ้นได้เบิ่งไหมเด้ออย่าลืมฝาก เอ่อสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมฝาก ฝากอันเบิ่งสาวเบิ่งน้ำเนเด้อ อย่าลืมสาวเบิ่งเด้อพี่น้อง อย่าลืม อันให้กำลังใจสาวเบิ่งภาพปลูกผักในเด้อ อยู่เมืองนอกก็บ่มีหมู่ดอกจ้า เว้าก็เว้าน้ำผักน้ำมีไปสำหรับพี่น้องก็ดีคือกันจ้าบ่ปวดหัวนำผู้ใด สบายใจดีจ้า อยากหยังก็ปลูกกินแล้วก็ เว้าหยังคิดหยังกัน เว้าไปพี่น้องเอ้ยน้ำผักน้ำมีไปซั่นละ ให้ก็เว้านำคนอื่นลางเที่ยหมู่พวกก็ได้ เว้าหลายๆแล้วก็ปวดหัวพี่น้อง อยู่จั่งซี้ละดีละ อยู่อั่น บ่ต้องอยู่ในเมืองข้อยนะอยู่ในนอกเมืองอยู่นอกๆเป็นคนไร่คนสวน ปลูกผักปลูกมี ดีพี่น้องมันมิดดีมันบ่ได้ปวดหัวนำผู้ใดพร้อม โอเคค่ะอย่าลืมฝากติดตามสาวหวึงแหน่เด้อกำให้กำลังใจข้อยแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ